สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับในสำหรับงาน restore
ใช่
วันนี้ต้องมาพบกับรถรุ่นไหนครับ
อันนี้เป็นวีโก้แต่คันนี้จะปีใหม่กว่าคันที่แล้วคันนี้น่าจะเป็นปี
ครับ
11-12 เลย เป็นรุ่นหน้าแชมป์แล้ว
โอ้โหจริงๆต้องบอกกันว่า
อ่า
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันคนละคาบกันเลย
ครับ คนละคันเลย
มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ใครจะคิดว่าจากทรงวันนั้นน่ะมาเป็นตอนนี้มันจะมาได้ไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่า
อ่า
วันแรกเข้ามาเป็นยังไง
ครับไปดูครับ
ใครมี
วีโก้
วีโก้เก็บไว้ที่บ้านแล้วรู้สึกว่ารถตัวเองเก่าหรือไม่ได้ใช้หรือว่ารู้สึกว่าแบบมันเก่าไปแล้วมันอะไรไปแล้วเนี่ย
ใช่ อือฮึ รู้สึกว่า ขึ้นมองผ่านแล้วไม่อยากขับหรือขึ้นไปแล้วขับไม่ดีเนี่ย เอามาครับ
นี่
เดี๋ยวเราจัดให้
เราจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ทรงแบบนี้เห็นไหมครับโอ้โหเปลี่ยนจากทรงท้ายลาดครับมาวันนี้มาเป็น
ใช่ นี่
หนุ่มมีกล้าม
อืม พอเห็น วีโก้ของที่เราทำไปเราถูกใจก็เลยอยากได้ไปทรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเราจัดให้ครับ
ครับ ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เลยนี่เดี๋ยวให้ดู
อันนี้มาไกลจากไหนถามหมดเลย
มาไกลจากจันทบุรี
จันทบุรีนะ
นะครับคุย3คำผมไม่ไป
ผมไม่ไปครับ โอเค
นี่ไม่ใช่คุย3คำ
เออ
ว่าจบกี่แสน
หุย
จริง
ขนาดละโอเค
จบกี่แสน
อืม
อันนี้ก็เลยงบประมาณ 300,000
อ่า
อันนี้บอกเลยเพราะว่าตัวเลขมันชัดเจน
ครับ
นะครับลูกค้าอาจจะไม่ถึง 300,000 ด้วยแต่เราบอกไปเลยเขาก็พูดคำเดียวเลยว่ามีรถสไลด์ไหมครับมาสไลด์ไปเลย
อ่า
เราก็เลยจัดบริการจัดให้เรียบร้อย
ครับ
รถสไลด์มาถึงก็ลูกค้าตามมาคุยต่อ
อืม
ก็คอนเซปต์เจ้าของรถบอกง่ายๆเลยว่าผมจะเอาไปเที่ยวแคมปิ้ง
ใช่ต้องการไม่อยากซิ่งแล้ว
ไม่อยากซิ่งละ
แต่ต้องการขับเที่ยวใช้งานชมธรรมชาติแล้วอ่า
คือกลับใจแบบว่าเอาท่อเดิมมาให้ใส่อะ
ครับ
เอาอินเตอร์มาให้ใส่อะ
ของเดิมอยู่ท้ายรถอ่ะ
คือกลับใจแบบกลับแบบมอบอะมอบ
อ่า แต่ไปมาของเดิมไม่เอานะเปลี่ยนใหม่หมดเลยโอเค
<laughs> ไอที่เอามาก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันอ่ะไม่ใช่ก็เปลี่ยนแนวครับในสำหรับวีโก้แชมป์นี่แดงแบบนี้เปลี่ยนลูกค้าบอกว่า
อ่า
จะเอากลับมาเป็นสีบอลทอง
ครับ
เบอร์เดิมของรถเลย
อือฮึ
นะบอลทองของรถก็คือทำใหม่หมดเลยห้องเครื่องทุกอย่างไล่ระบบใหม่
อืม
นะครับอ่ะดูภายนอกของเขาก่อน จริงๆต้องบอกว่าสีแบบนี้คือมันก็สวยนะสวยใน
ย้อนกลับไปสักประมาณ2-3 ปีที่แล้ว
มัน
ทรงนี้นี่คือใช่เลย
ก็ยัง ก็คือต้องแนวนี้แหละออกมาเป็นแนวนี้เลยในรูปลักษณะแบบนี้โอ้โหแต่จะให้ถ้าจะให้เราจะมาเล่าว่า
อ่า
เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยโหจะต้อง list รายการเลยแต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชม
อ่า
นะครับว่าขั้นตอนที่เราทำเนี่ย
ครับ
body ช่วงล่างเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับคนที่มีวีโก้เรากำลังตัดสินใจว่า
ใช่
รถเราจะไปในแนวทางไหนดี
จะโดนใจใครไหมหรือว่าแต่งมาได้แบบนี้อยากเพิ่มแบบไหนอยากจะทำตรงไหนเพิ่ม
กลับใจแล้วมันจะออกมาหล่อแค่ไหน
ครับ
วีโก้ครับใครขับวีโก้อยู่ไปรอชมเลยครับคลิปนี้ step หนึ่ง เราจะรื้อประมาณนี้
จริงๆเรารื้อประมาณนี้เราพ่นเลยไม่ได้ปั่นแคซีหรือว่าอะไรใช่ครับแต่คันนี้จำเป็นที่จะต้องยกหัวเก๋งขึ้นเพราะว่ามีการทำสีมาแล้ว
ไม่ได้ปั่น ใช่
แล้วสี
คือมีการทำสีในห้องเครื่อง body
มีการทำสีของเครื่องมามันอาจจะเราดูว่ามันยังไม่ค่อยโอเค เลยจำเป็นที่จะต้องยกเครื่องออกมายกหัวเก๋งออกมาเพื่อที่ทำสีนอกใน
อาจจะมีเลอะๆบ้าง คือปกติ stage หนึ่งอ่ะเราจะไม่ยกหัวเก๋ง
แต่คันนี้จำเป็นต้องยกเพราะว่าสีมันเปลี่ยนมาแล้ว
ใช่ ใช่อ่ะรื้ออะไรบ้างดีกว่าครับใน stage หนึ่ง
หรือก็ช่วงล่างครับช่วงล่างทั้งหมดพวกปีกนกล่าง ลูกหมากทั้งหมดเลยทุกจุด
คือรื้อแบบนี้เนี่ยทำแบบนี้ไม่แพ้ step 100%เลยนะ
ใช่ไม่แพ้เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันจำเป็นต้องยกจริงๆ
มันจะเป็นต้องยก
คันนี้แต่คันอื่นถ้าไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องยก
ใช่ก็เป็นอีก step หนึ่งถามว่ายกแบบนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่ะมาดูกันเลยครับนี่อันนี้ก่อนทำนะครับรถเนี่ยจะประมาณนี้เลยคือรถมีการใช้งานจริงลุยด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็จะมีการเลอะๆบ้าง
ครับ ถูกต้อง
ปีกนกบนคันนี้ใช้เป็นอะไรครับ
คันนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นปีกนกยก
เป็นปีกนกยก
ของ Profender ใช่ครับเป็น step ยก2เลย
step ยก 2เลย
มีปีกนกยกมีดอกเพามีโช้ค Profender ทุกหมากเปลี่ยนใหม่
แล้วเดี๋ยวเนี่ยครับชมสภาพแบบนี้ไปไปดูด้านหลังอีกทีนึงครับเดี๋ยว จะบอกว่า
เนี่ยของเดิม
คันนี้มีการกลับแหนบไว้บนเพลา
ใช่
จากรถโฟวีนแหนบจะอยู่ล่างเพลาหรืออยู่บนเพลาวะ
ปกติแล้วถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยแหนบจะอยู่บนเพลา
อยู่บนเพลา
แต่ตัวเนี้ยเขากลับมาเพื่อเป็นรถเตี้ยมาแหละทำเป็นรถเตี้ย
เป็นอารมณ์เหมือนยีราฟแคะ
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเราลูกค้าอยากได้เราจัดให้เดี๋ยวเราทำกลับเป็น
ใช้คำว่ายีราฟแคะ
standard แล้วยกขึ้นมา
ก็เป็นอีกหนึ่ง step นะครับสำหรับวีโก้
ใช่ครับ
ใครที่ มีวีโก้อยู่อยากทำให้มันเป็นอารมณ์เดียวกับเขาเรียกว่า restore เหมือนไทเกอร์วันนี้
ใช่ครับ ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้ววีโก้เราก็รับทำ
เราทำเป็นอีกหนึ่งผลงานครับเดี๋ยวไปรอชมคันนี้ตอนพ่นสีเสร็จ
ครับ
นะครับว่าจะเนียนแค่ไหนนะฮะ step หนึ่งไม่มีการลอกนะฮะนี่คันนี้นะครับวีโก้นะครับ อีกหนึ่ง step แล้วกันเนาะเชสซีอยู่นู่นครับ เชสซีอยู่นู่นแต่นี่ กระบะ พ่นเสร็จแล้วดูดิ งานไวไหมฮะ คือ ต้องบอกว่า อันไหนที่มันเป็นงานสีแล้วเราสามารถทำก่อนได้เนี่ยเราจะแยกส่วนทำไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรอนะครับว่า ตัวรถเสร็จช่วงล่างเสร็จแล้วค่อยทำไม่ครับ step เราคือ แยกกันทำครับนี่ อะไร งานสีนะครับกระบะจากเดิมเป็นสีแดงนี่เปลี่ยนเป็นสีทองแล้วลูกค้าอยากทำให้มันเป็นรถเดิมนะครับนี่คันนี้เป็นสีทองตัวนี้เลย นะครับสวยไหมฮะ นี่ พื้นกระบะ พ่นหมดนะครับพ่นหมดเลย ทุกอย่างมันก็จะออกแบบเนียนๆนะครับในสไตล์ JF เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมหัวเก๋งนะครับหัวเก๋งยังไม่ถึงไหนเหมือนกัน นะครับกำลังจะมาขึ้นงานเคาะแล้วก็งานอุดรูมีหลาย step อยู่เหมือนกันเดี๋ยวไปชมกัน นี่ครับเมื่อกี้ที่เราไปดูกระบะกันนี่พามาชมหัวเก๋งครับ จริงๆคันนี้ ลูกค้าบอกว่าอยากให้เราอะ ทำสีในห้องเครื่องนะครับ เหตุผลง่ายๆของเราเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำยังไงให้มันสวยและมันเนียนให้มันกลับมา เป็นเหมือนรถแบบไม่ทำสีอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจครับยกหัวเก๋งเลย แต่ยกหัวเก๋งคันนี้ ด้านใต้ท้องห้องโดยสารไม่ได้ทำนะครับเราจะทำแค่ในห้องเครื่อง แต่ดูนะครับช่างผม จับยกหมดเลยเพราะว่า ในรายละเอียดของรถนะครับคือถ้าเราไม่ยกอะครับด้านในมันจะไม่ได้แบบนี้ เนี่ยฮะ อันนี้คือของเก่านะครับ เนี่ย คือของเก่าอ่ะมัน เขาเรียกว่า เป็นการพ่นห้องเครื่องแบบ ไม่ได้ยกเครื่องไม่ได้ถลกสายไฟไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ผมว่ามันไม่สวยอ่ะเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย step เราครับเดี๋ยวเราจัดการให้มันเนียนที่สุดเลยแล้วก็ประตูหลังเปลี่ยนใหม่ บอกแล้วครับกลับใจจากสายซิ่งมาเป็นสายเรียบเนียน ประตูคาร์บอนถอดออกครับเดี๋ยวหาประตูเดิมมาใส่ ฝาท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ บอกแล้วครับลูกค้าผมนี่สุดจริงๆทำทุกอย่างอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจัดการให้ครับ
3 days later.
มาเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือถอดพ่นหมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือ step หนึ่งจริงๆนะครับแต่มันมีโอกาสในการยกหัวเก๋ง นะครับเราก็ รื้อพ่นให้หมดนะครับทุกเขาเรียกว่าทุกส่วนเลยดีกว่า นะครับ นี่ดูดิ ผมปิดเลเคซีหน่อยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกกันเอง <laughs> อ่ะ นะครับนี่ เห็นไหมครับแบบนี้เลย คือเนียนนะครับ ใช้คำว่าเนียน ดูดิเห็นอะไรที่กองอยู่ไหมครับ นี่คือคันนี้นะไม่ใช่คันนู้นไม่ใช่ไทเกอร์นะเป็นวีโก้นะ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือวีโก้นะ อ่ะผมไล่ให้ฟังตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน ชุดแรกนะครับเป็นกันแข้ง ARB เต็มคัน นะครับ ชุดที่2ก็จะเป็นพวกอะไหล่นะครับอะไหล่ที่ชุบซิงค์มาแล้วก็บางอย่างที่เลือกที่จะเปลี่ยนนะครับชุดนี้มาหมดแล้ว ชุดนู้นนะครับ จะเป็น วินใช้เป็น ADM นะครับ ชุดโช้คคันนู้นใช้เป็นโมโนนะครับเป็นของ Profender นะครับอันนี้ชุดเต็มเลย แล้วก็ ปีกนกครับเห็นไหมก็ เลือกใช้เป็นของ Profender เหมือนกันนะครับแต่นี่ปีกเป็นปีกนกสีแดงนะครับโหแบบ หล่อจริง นะฮะผมใส่ไปหลายคันแล้ว แล้วก็ชุดดอกเพลานะฮะชุดนี้เป็นชุดดอกเพลาของซันนะครับคันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะสูง นะครับชุดหนุนแหนบหลังนะครับ แล้วก็ชุดลูกหมาก คันนี้คือลูกหมากหมดเลยนะครับน็อต ลูกเบี้ยวคือน็อตตั้งศูนย์ต้องบอกก่อนว่าเราเลือกใช้เป็นของโตโยต้าหมดเลย เพราะว่าตัวนี้มันถ้ามันเป็นของแท้ครับเราจะปรับง่ายแล้วก็ เราสามารถปรับศูนย์ได้ง่าย นะครับชุดล้อนี่เราเลือกมาเป็นงาน PK นะครับ ก็เป็นออฟเซ็ต0นะครับกว้าง8นะครับตัวนี้ก็หล่อๆเลย ชุดปีกนกชุดแหนบเห็นไหมครับเรามีการทำสีแบบ 100% คันนี้ก็คือสเต็ปช่วงล่างเนี้ยเราเลือกใช้พ่นสีกันสนิมโดยเฉพาะเลย ชุดจานเบรกเดี๋ยวเจียจานใหม่ยางนะครับเราเลือกใช้มาเป็นยาง BF นะครับ BFKO3 นะครับเบอร์ 2657516 นะครับสเปคนี้หล่อแน่นอนครับในสำหรับ Vigo เดี๋ยวเราไปทอชมตอนประกอบนะครับว่าคันนี้ใส่ออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหน มาแล้วครับสำหรับ อีกหนึ่งคัน <laughs> รถอะไรจิ๊บ
ฮะ
คันนี้รถอะไร
คันนี้เหรอคันนี้เป็น Toyota Vigo ครับ คันนี้ที่บอกว่าทำเลย stage 1เกือบ 100% ไปแล้ว
คือจริงๆใช้คำว่า stage หนึ่งเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะ
มันแทบจะไม่ได้แล้วมันหมดทั้งคันแล้วอะ
มันจะไปแบบ ดูดิผมพ่นให้แบบเนี้ย
แบบนี้เขาเรียก
มันคือ
จะบอกว่า 100% ก็ 100% อะ
คือแบบ
ไปดูดีกว่า ดูรายละเอียดดีกว่าปะ
ทุกอย่างอะหมดเลยอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังหน่อย
มาก็คือเนี่ยคืออันของเราพ่นเนี่ยก็คือจะถอดอะไหล่ทั้งหมดนะครับประตู นะครับทุกๆบานเลยพ่นข้างนอกแล้วก็ข้างใน นี่ดูข้างในนี่ข้างในเราจะพ่นสีเดียวกันหมดเลยเพราะคันนี้มีการเปลี่ยนสีมาด้วย พ่นเป็นสีเบอร์เดิมนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงชิ้นนี้นี่เราก็ถอดสกู๊ปออกเพื่อที่ขอบพวกนี้จะได้สวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้างในเหมือนกัน ด้านหลังฝากระโปรงนี่ นะ เนียนครับ นอกข้างนอกข้างในประตูก็เหมือนกันครับนี่แล้วก็ฝาท้าย นี่ฝาท้ายเปิดก้นทั้งหมดมาโคนซ้ายขวา ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ บานพับ ฝากระโปรงครับ แยกชิ้นแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับอันนี้ห้องที่หนึ่งดูห้องที่สอง อะไรอีกยังไงไปดูกันครับมา บอกแล้วเราพ่นที่มันไม่ช้าเพราะว่าเรามีห้องสีรองรับหลายห้องนะครับเรามีทั้งหมด3ห้อง นี่ครับ หัวเก๋ง แบบนี้เขาเรียก 100% ป่ะ
จริงๆ
นะ
คือ ใช้คำว่า stage หนึ่งไม่ได้แล้วเพราะว่า
ใช่หรือหมดแล้วอ่ะ
หัวเก๋งก็ยกแล้วอ่ะหัวเก๋งก็ยกแล้วแล้วก็ห้องเครื่องก็กลับสีจากเดิมมาเป็นสีแดงมาเป็นวันนี้เปลี่ยนมาเป็นสีทองแล้วทองคันนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่เป็นสีบอลทองเขาเรียกว่า
บอลทองคันนี้
เป็นเบอร์เดิมอ่ะเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์อะไร
เป็นเบอร์เดิม จำไม่ได้ละ
หนึ่งอะไรเดี๋ยวค่อยลงไว้
มันเป็นวีโก้แชมป์นะครับเป็นวีโก้แชมป์
ใช่
เนี่ยแหละ
ก็จะห้องเครื่องก็จะสวยเหมือนเดิมเลยเพราะของเดิมแบบพ่นแบบไม่ได้ถอดมา
ก็ คือของเดิมก็สวยแหละ
ก็สวยก็สวยครับ
สวยสวยในยุคนั้นน่ะ แต่ทุกวันนี้มันต้องเป็นแบบนี้ครับ
ใช่เราต้องพัฒนาขึ้น
ถูกต้อง
นะครับพวกวงกบประตู นี่เห็นไหมพวกนี้นี่เราถอดประตูพ่นถามว่าถอดประตูพ่นมีปัญหาอะไรไหมเราแจ้งทุกคลิปเลยว่าไม่มีปัญหาน็อตประตูมีทั้งหมดแค่4ตัวเอง เห็นไหมไม่เกี่ยวกับ fitment รถนะเพราะว่าตัวนี้มันขยับแทบจะไม่ได้เลยถ้าเป็นตัวใหญ่ถึงขยับได้ นี่ครับก็จะวงกบด้านในก็จะสวยหมดนี่แล้วรถกระบะบอกไว้ก่อนเลยว่าแผงหลังเก๋งต้องสวยครับ นี่จะทั่วหมดเลย นี่จะแบบเนียนๆอย่างนี้ยันขอบกระจกอันนี้ขอบกระจกพ่นด้วยนะเก็บขอบกระจกใหม่หมดเลย โอเคครับ
คือต้องบอกก่อนว่า ใน step การพ่นนะครับ เราอ่ะจะมีวิธีการพ่นในหลายๆอย่าง
เราทำแบบนี้มาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะ
ใช่คือในเรื่องเปลี่ยนสีเนี่ย
แบบนี้
คือไว้ใจเหอะ
ใช่
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่เลย
ใช่เกือบ10 ปีแล้วที่เราทำแบบนี้มา
แน่ จากสีเดิมเป็นสีซิ่งแล้ววันนี้มันมายุคถึงจากสีซิ่งกลับมาเป็นสีเดิม
เป็นสีเดิม ใช่ครับ
นี่ต้องบอกนะครับ
แต่สีเดิมก็ไม่ธรรมดาสีเดิมแบบใหม่ทั้งคัน
ถูกต้อง
นอกและในโอ้โหใหม่หมด
ถูกต้องเนี่ยแหละคือยืดอายุการใช้งาน นะครับไปเดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันบ้างครับ นี่เมื่อกี้เราไปชมหัวเก๋งกับประตูที่เราได้พ่นเสร็จแล้วตอนนี้ครับ เราเอากระสือมาแล้วครับเอากระบะมาใส่หัวแล้วนะ คือทุกอย่างตอนนี้คือรอแล้วเชสซีช่วงล่างโอ้โหคือแบบ จบอะเชสซีช่วงล่างอะ หล่อเลยล่ะ ก็มาถึงเนี่ยดูดิ เนี่ยกำลังสวยเลยรถรูปทรง เสียงปั๊มลมอีก หลังจากที่ เราได้ไป จูนแต่ง ทำหัวฉีดทำทุกอย่างกลับมา เหมือนใหม่อีกครั้งเลยเนี่ยคือแบบทำทุกอย่างให้มันแบบสมบูรณ์แบบมากที่สุดเทอร์โบก็เปลี่ยน ทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับอันนี้เราทำจาก น็อตปิ่นเกล้าดีเซลนะครับนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า ทำให้เราทุกคัน นะครับ เน้นแบบเดิมๆเหนียวๆเนี่ยก็ต้องให้น็อตครับให้น็อตจัดการให้นี่ ดูครับดูทรงรถ ผมว่าคันนี้ ทรงดีเลยล่ะจากรถเดิมที่มาเนี่ยคนละเรื่องเลย นะครับเราก็ <coughs> มีบริการรับส่งให้ด้วย นะครับต้องขอบคุณคุณน็อตนะครับที่เราดูแลเรื่องช่วงล่างเรื่องเครื่องกับเรื่องการจูนให้ นะเดี๋ยวเราไปสารงานต่อครับ
อ่ะขับวีโก้ test แรกแล้ว run แรกแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหม
จริง run แรกเนี่ย
ก็
10 โลแรกเนี่ย
อ่า
ก็จริงๆต้องบอกว่าถนนดำกับถนนคอนกรีตเนี่ยจริงๆรู้สึกว่าโอเคครับทุกถนนเลยนะ
ก็โอเค
เพราะ feeling ถนนดำอะรถอะไรก็ขับดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่วันนี้เรามาเจอแบบสะพานหนักๆเลยนะสะพานชันๆเลยนะ
สะพานชันๆก็ หน้าเนี่ยมันคันนี้หน้ากันมีกันชนหน้ามีวินด้วยแต่ก็
อ่า
รู้สึกว่าสิ่งที่เราใส่มามีโต๊ะแล้วก็ สปริงแล้วก็โช้ค
อ่า
ก็ถือว่า match กันพอดีกันไม่
อืม
แข็งมากหรือว่าอะไรมาก ใช้คำว่าทรงตัวง่ายเลี้ยวง่ายนี่แหละคือ ขับง่ายอ่ะใช้คำว่าคันนี้ขับง่ายเลยดีกว่า
ขอถนนแบบตอนที่เราใช้ความเร็วนิดนึงที่เราใช้ความเร็วอ่ะในย่านความเร็วมันเป็นไงบ้างอารมณ์
จริงความเร็วตอนนี้ที่ขับมาแบบก็จริงจริงตรงนั้นก็ประมาณ120ถือว่า รถขับง่ายอ่ะเลี้ยวง่ายไม่มีคำว่าโค้งเลยดีกว่าแล้วก็ในเรื่องสถานของรถเนี่ยหายนะ ใครขับวีโก้อยู่อาการสถาน หายดีขึ้นดีกว่ามัน
อ่า ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม
ต้องบอกนะครับเราพยายามเตรียมรถคันนี้
อ่า
เซอร์ไพรส์เจ้าของรถด้วยเพราะว่าทีแรกจะคุยกับเจ้าของรถว่าอาจจะเสร็จหลังปีใหม่
ครับ ใช่
นะครับระยะเวลาทำอันนี้ประมาณไม่เกิน2 เดือนเนอะ
ไม่เกิน2 เดือนใช่ครับ
ก็เลยเรามีความรู้สึกครับเสียตังค์แล้ว
อืม
ตั้งใจแล้ว อย่างน้อยๆปีใหม่นี้ได้เที่ยวแน่นอนแล้วก็ในเรื่อง
ได้
body เนี่ยเราเปลี่ยน เขาเรียกว่า อุปกรณ์ตั้งแต่คิ้วขอบยางคิ้วรีดน้ำ
ใช่คิ้วยางคิ้วกระจก อ่า
คิ้วกระจกโอ้จนถึงสติ๊กเกอร์ไปถึงโลโก้เนี่ย
ถูกต้อง
คือไล่เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมด
คืออายุมันเยอะจริงก็เป็นก็มีหนึ่งส่วนนะครับ
ใช่มันก็ซีดมีเสื่อมมีขาดบ้างจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าสีเราใหม่แล้วทำใหม่แล้วมันก็จะได้สวยขึ้นไป
ใช่ ค่ะแล้วก็ในเรื่อง body เนี่ยเราอาจจะจบประมาณนี้แต่คราวนี้ในเรื่องช่วงล่างเนี่ย
อือหือ ครับ
เริ่มต้นจากอะไรบ้างฮะ
ข้างล่างนี้เริ่มต้นจากทำ stage หนึ่งของเรานี่คือปกติแล้วถ้า100%เนี่ย
ครับ
มันต้องลอกสีแชสซีเดิมออกแต่อันเนี้ย stage หนึ่งคือเราไม่ได้ลอกสี
ครับ
แต่มีการพ่นแชสซี ทั้งอันเลยคันนี้มันอาจจะได้เปรียบของคนอื่นเขาหน่อยเพราะว่ายกหัวไปแล้ว
อืม อ่า อ่าอ่า
แชสซีเนี่ยอาจจะทั่วทั้งหมดเลย
อ่า
นะครับ
มุมบนมุมล่างแต่ต้องบอกครับคิดราคาเท่าเดิมเนี่ยแหละ
คิดราคาเท่าเดิม
คิดราคาเท่าเดิมอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ลอกสีเนาะ
อ่า
ไม่ได้ลอกสีแชสซีแล้วก็น็อตอุปกรณ์ ทั้งหมดพวกบูทยางเราเปลี่ยนใหม่หมด
อืม อือหือ
น็อตก็บิ้วใหม่ตัวไหนเสียพวกน็อตตั้งศูนย์พวกนี้มันจำเป็น
อ่า ครับ
เราเปลี่ยนใหม่เลย
อืมแล้วก็
นะครับเพื่อ
เห็นในเรื่องทรงกับเรื่องความสูงเนี่ยคันนี้มีอะไร ใส่อะไรบ้างฮะ
คันนี้ความสูงก็จะสูงกว่าเดิม
ครับ
สูงกว่าเดิมประมาณ2นิ้วเพราะว่ายกแบบเต็ม2นิ้วเลย
ครับ อ่า
นะครับก็จะมีโช้คคือโช้คหน้าและหลังเนี่ยเป็น
อ่า
monotube ของ Profender
ครับ
แล้วก็มีชุด up ขึ้นมาคือมีปีกนกยกของ Profender เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมี drop เพลาอีก
อืมอืม
drop เพลาตัวนี้ช่วยในเรื่องเพลาขับ
อ๋อเพราะรถมันสูงอะเนอะอ่า
ให้ไม่ชันจนเกินไปใช่แล้วก็จะมีกันแข้งอีก กันแข้งตัวนี้เป็น
อ่า
ARB
อืม
พร้อมลุยเลยตั้งแต่แข้งหน้าจนถึง
อ่า
transfer เลย
แล้วก็เฮ้ยเห็นเหลืองๆเมื่อกี้
เหลืองตัวนี้มีเพิ่มมีสปริงยกอีก
อ่า ครับ
คันนี้ลองใส่สปริงยกเพื่อรองรับน้ำหนักกันชนหน้าและวิน
อืมอืม อันนี้ก็ถือว่าในชุดช่วงล่างเนี่ยคือโหจบเลยแล้วก็
ใช่
เห็นแวบๆหลังรถเนี่ยคือเสียงนี่คนละเรื่องกับมันมาเลย
อันนี้ก็ต้องเป็นท่อครับท่อไปที่ไหนไม่ได้ก็นี้ท่อเป็นไร้รอยต่อดีกว่าเป็นท่อแบบดัด
อ่า ครับ
CNC ทั้งคัน
อ่า
เป็นท่อของ JTC ครับอันนี้มีหม้อพัก1ใบเสียงนุ่มๆแน่นๆแน่นอน
อือหือ อ่า
ใช่
แล้วก็มาถึงนี่ชุดหน้าเนี่ย
ชุดกันชนหน้าตัวนี้ก็เป็น
ออฟโรดเนี่ยคือต้องบอกว่าออฟโรดเนี่ยมันขาดไม่ได้เลย
ไม่ได้
มันจะต้องมีกันชน
ใช่
มี winch
มีวิน
อ่า คันนี้ winch เป็นของอะไรครับ
วินของ ADM ครับตัวนี้เป็นวินเชือก
โอ้โห
ADM
อ่าลากปิวๆเลยไหม
ซ่อน ใช่ปิวๆแล้วซ่อนเข้ารูปในกันชนของช่างเอ็มแม่กอง
อ่า อ่า ชุดสวยงามที่สุดเนี่ยผมบอกเลยว่าผลงานของช่างเอ็มแม่กลองมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ก็มีกันชนหน้ามีบันไดข้าง
ครับ บันไดข้างเขาเรียกว่าอะไรนะ
บันไดข้างเขาเรียกว่าเหมือนล็อกสไลด์แล้วกัน
ล็อกสไลด์
บันไดข้างแล้วก็มีกันชนหลัง
อ่า
ตัวนี้กันชนหน้าสามารถใส่วินได้อย่างที่บอกไป
ครับ
นะครับแล้วก็สีเนี่ยจัดกับเราจัดให้เป็นสียี่ห้อแรปเตอร์
อืม อ่า
สีแรปเตอร์มันดียังไงคือเป็นสีกันกระแทก
ครับ
เป็นสีออกซินิแบบเนื้อหยาบนิดๆสามารถเลือก
อ่า
layer ได้จะหยาบมากหยาบน้อย
อืม
ให้เข้ากับรถทำได้หมดและสีทุกสีทำได้หมด
อืม คือสามารถเลือกสีตามใจเราได้เลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีแซมสีเหลืองเป็นไฟสปอตไลท์ในการใช้งานตัดหมอกตัวนี้เลือกใช้สีดวงนี้เป็นของเพียครับ
อ่า โอ้โห อื้อหือ
เป็นของยี่ห้อเพีย
เฮ้ยแต่จริงๆต้องบอกนะว่าเราใช้สปอตไลท์มาก่อนเราใช้สีขาว คราวนี้เรามาใช้สีเหลืองอะรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ยโอ้โหมันกัดตาได้ดี
คือมีหมอกเยอะๆหรือเยอะๆเนี่ยมันโอเคมันช่วยให้เรามองเห็นเพิ่มมากขึ้น
อ่า อืม อื้อหือ
แล้วก็พร้อมลุย ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีนี่มีเพิ่มเสริมจมูกหน่อย
โอ้โห
นี่ไปดูจมูกหน่อยครับจมูกนี้ <laughs> snorkel
คือเสน่ห์เลยคือแท้ยังไงมันก็คือแท้นะ
snorkel ครับซาฟารี snorkel นี่
อื้อหือ
ของแท้เลยครับ วันนี้แข็งแรงทนทนหล่อตั้งแต่เขาเรียกว่ารุ่นพ่อใช่ไหมหล่อตั้งแต่รุ่นพ่อ
สวยเลยอ่ะ แล้วก็เก่ามายันลึงถึงรุ่นเรานี่อ่ะ
ใช่ แล้วก็
ขอดูสเปคล้อยางหน่อยครับ
สเปคล้อยางครับก็ตัวนี้เป็น ล้อเบลเล่
ครับ
นะครับล้อเบลเล่ออฟศูนย์นะครับกว้าง8นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นยาง BF KO3 นะครับเป็นยางที่ใหม่ที่สุดตอนนี้และฮิตที่สุดและ นุ่มนวลเงียบ เงียบในยาง all terrain นะ
ครับครับครับ
เป็นยางเบอร์265 75 16ตัวนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่ล้อใหม่ใหม่หมดทุกอย่าง
ก็ ต้องบอกว่ามันตรงยุคอะ
ตรงยุค
นะครับแล้วก็ภายในคันนี้มีอะไรบ้างครับที่ทำไปกับเรา
ภายในคันนี้ก็ จะเป็นทำเบาะคู่หน้าใหม่
ครับ
เบาะคู่หน้ามันเสื่อมสภาพแล้วเราก็ทำการหุ้มหนัง ใหม่หมด
หุ้มหนังใหม่หมดให้มันใหม่
ใช่ครับ ใช่
คือพร้อมกับสำหรับการใช้งานแล้วกัน
เป็นหนังแท้นะ
หนังแท้
หนังเดิมเลย
สังเกตไหมหนังแท้กลิ่นมันจะออก
ใช่กลิ่นมันจะหอม แล้วก็
ไปถึงด้านหลัง
ด้านหลังเหรอโอ้มาเห็นด้านหลังก็จะสะดุดตานี่
ครับ
หัวเตียงครับอันนี้ขอนำเสนอเลยหัวเตียงเนี้ยเป็นของแท้โตโยต้าของแท้ตรงรุ่นเลยดีกว่า
ครับ โอ้โห
ของแท้ตรงรุ่นวีโก้เลยดีกว่า ตัวนี้ยึดเข้ารูปแบบเรียบร้อย
ครับแล้วก็สามารถใส่ Max Liner เหมือนเดิมได้
ใช่มีกันตกทุกอย่าง
เบื่ อถอดออกได้
เบื่อถอดได้ครับเป็นน็อตยึด
นี่ก็
ใช่
เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างเนาะโอ้โหดูความสูงในคันนี้
ใช่ครับ ความสูงก็ถือว่าสูงประมาณนึงนะ
<laughs> เฮ้ยสูงเลยนะ
แล้วก็
จริงๆเผื่อด้านหลังไว้อะสำหรับคือคอนเซปต์ลูกค้าไว้ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นสไตล์แคมปิ้งด้วย
น่าจะมีเต็นท์ด้วยนะเห็นลูกค้าพูดไว้ว่าจะมีเต็นท์ด้วยแต่เราทำเป็นตรงนี้ให้ลูกค้าไปก่อน
ใช่
กันชนหลังอย่างที่บอกครับนี่กันชนก็จะเข้ารูป
ที่สวยอะแวบดูใต้ท้องหน่อยได้ไหมโอ้โหว่ามันจะสวยงามแค่ไหน
สวยปะ ใต้ท้องนี่ช่วงล่าง ดูช่วงล่างก็จะ
โอ้โห
ใหม่ๆแบบนี้เลย คันนี้จากเดิมย้ายกลับแหนบมาแล้วก็นำมาทำเป็นสูงเป็น standard ครับนี่มีท่อ JDC ที่บอกไว้นะครับ
นี่
เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะช่วงล่างสะอาดสะอาดใหม่ๆแบบนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าจะกล้าลุยหรือเปล่า
นี่แหละคือเราทำรถนะครับก็ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ ก่อนปีใหม่พอดี
ใช่เอาไว้ให้ลูกค้าเที่ยวปีใหม่เลย
นะครับ จริงๆโปรเจกต์คันนี้อาจจะต้องไหลไปหลังปีใหม่แต่คราวนี้เราก็เลยแบบคือเข้าใจนะ
ใช่ครับ
ทำรถแล้วเสียตังค์แล้วนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้หน้าหนาว
ใช่ หน้าหนาว
อยากให้ไปเที่ยว
ใช่ครับ
ก็เลยทำวีโก้คันนี้จบภายในระยะเวลาไม่เกิน2 เดือนนะ
อันนี้เพิ่มอีกนิดนึง พวกสเต็ปเครื่องเนี่ย
ครับ
มันมีสเต็ปเครื่องมีการทำเปลี่ยนเทอร์โบ
ครับ
เปลี่ยนเทอร์โบเป็นเทอร์โบ 3,000 D-Max แล้วก็มีหัวฉีด
โอ้โห
มีหัวฉีดมีปั๊ม
ครับ
คันนี้มีการ remap ใหม่เพราะมีกล่องมีลูกค้ามีกล่องมาอยู่แล้ว remap ใหม่อันนี้ต้องให้น็อตปิ่นเกล้าดีเซล
อ๋อ
เป็นคนจัดการพวกหัวฉีดพวกนี้ให้ถือว่าสมบูรณ์ดีครับแรงดี
หมูขับอะรู้สึกว่าอัตราเร่งมันดี
ใช่
คนละเรื่องกับเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะ
คันนี้เกียร์ธรรมดาค่อนข้างที่จะตืดเลย
คนละเรื่อง
ครับสนุกถ้าเล่นในป่านี่ถือว่ามันเลย
โอ้โหแล้วเสียงโหดๆเราก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณมนเทียนนะครับที่อยู่จังหวัดจันทร์นะครับ
ครับ ใช่
ที่ไว้วางใจตั้งแต่เริ่มจนจบ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็น จบอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับสำหรับ Vigo Champ
ใช่คันนี้จากจันทบุรีนะ
จันทบุรี
จริงๆ
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
จันแต่จันไม่จบไง
ก็ ฮะ
จันไม่ครบไง
เหรออ๋อจังหวัดจันทบุรีก็ฝากนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจในการทำรถ restore หรือแต่งรถหรือยกสูงนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ
จันทบุรี โอเค อ่า ใช่
084-144-1991 ครับ
ได้ครับ 0919156545 ครับ
นะครับก็ฝากกดติดตามในช่องเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับ
ครับ
ในช่อง YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคันไหนที่ เข้าใหม่หรือว่าอะไรเนี่ยเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อย
หรือใครมีวีโก้อยากได้แบบนี้
ๆ
ทักมาครับเดี๋ยวเราจัดให้
เดี๋ยวเราจัดให้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
คุณครับ